หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาโดยมีพุ่มใบเขียวขจีพุ่มใบแน่นตลอดทั้งปีบางช่วงฤดูก็ให้ดอกที่มีสีสันสวยงามสวยโดดเด่นและดอกดกไม่น้อยหน้าไปกว่าใครและนอกจากนี้ดอกที่เห็นนั้นก็เกิดขึ้นพร้อมไปกับพุ่มใบที่แน่นเขียวขจีนั้นด้วยรวมไปถึงชื่อของต้นไม้ก็เป็นชื่อที่ดีแล้วก็น่าปลูกมากๆเจ้าต้นนี้ก็คือเศรษฐีเงินหนุนหรือบางท่านก็เรียกว่าเงินหนุนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในบ้านเราแต่ก่อนเก่าแต่การนำมาปลูกในบ้านเราก็ให้พุ่มใบแล้วก็ดอกที่สวยงามอย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นหากท่านสนใจหรือมองหาต้นนี้มาปลูกไว้ในบ้านเรือนอยู่แล้วก็ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าเศรษฐีเงินหนุนหรือเงินหนุนกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าเศรษฐีเงินหนุนหรือเงินหนุนอย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นเลยนะครับว่าตัวเขาเองนั้นไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ก่อนเก่าแต่ว่ามาจากทางด้านตอนเหนือของไทยก็คือทางด้านตอนใต้ของจีนในมณฑลยูนานในเกาะไหหลำแล้วก็ไล่มาถึงเวียดนามแล้วก็อยู่ในกัมพูชาด้วยการเข้ามาอยู่ในบ้านเราก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าเศรษฐีเงินหนุนนั้นถึงสามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ให้ดอกดกแล้วก็ดอกสวยงามเหมือนอย่างกับต้นทางหรือถิ่นกำเนิดของเขาทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าสภาพภูมิอากาศในบ้านเรากับถิ่นกำเนิดก็ไม่มีความแตกต่างกันมากนักด้วยเหตุนี้จึงทำให้เติบโตงอกงามดีแล้วขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้ยืนต้นที่เลี้ยงง่ายอีกต้นหนึ่งเลยสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าเศรษฐีเงินหนุนหรือเงินหนุนนั้นก็สะท้อนถึง character หรือลักษณะสำคัญของต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Heritiera angustata โดยชื่อสกุล Heritiera นั้นก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวฝรั่งเศสแล้วนอกจากนี้ชื่อชนิดพันธุ์ angustata ก็มาจากคำในภาษาละตินซึ่งมีความหมายว่าแคบในที่นี้ก็สะท้อนจากคุณลักษณะของสันฐานใบนะครับก็จะมีลักษณะใบเรียวยาวและแคบในที่นี้ถ้าหากเราพิจารณาเจ้าใบของเงินหนุนเมื่อเปรียบเทียบกับใบของต้นไม้อื่นๆก็จะดูว่าใบของเขาใหญ่โตแต่ที่แท้ที่จริงแล้วชื่อ angustata นี้ก็มาจากการที่เขามีใบแคบกว่าต้นไม้อื่นๆในสกุลเดียวกันก็คือสกุล Heritiera นั่นเองนะครับถึงแม้หลายๆท่านจะเคยเห็นดอกของเงินหนุนหรือเศรษฐีเงินหนุนแล้วก็ถูกใจในความสวยหวานของดอกแล้วก็รวมไปถึงปริมาณของดอกที่เยอะมากๆในหนึ่งช่อดอกแต่ก่อนจะนำมาปลูกนั้นเราต้องไปพิจารณาคุณสมบัติและก็ความสูงของต้นก่อนในแง่ของการนำมาใช้งานนะครับ ในทางการออกแบบตกแต่งสวน เรานิยามเขาว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางไม่ผลัดใบ เราเริ่มต้นจากการไปรู้จักคำว่าไม้ยืนต้นขนาดกลางก่อน ตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมในการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด หรือการตอนกิ่งก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่จากการที่เราเห็นต้นขนาดเล็กๆนั้น เขาสามารถจะเจริญเติบโตเต็มที่ไปได้สูงถึง 15 เมตรเลย นั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะนำมาปลูกในบ้านเรือน เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าถ้าหากเราปล่อยเขาโตไปนานๆแล้ว ก็มีโอกาสจะสูงไปถึงได้ระดับนั้น และนอกจากนี้เรื่องของความเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองจะไม่ทิ้งใบพร้อมกันทั้งหมดต้นในคราวเดียวกัน แต่จะมีการทยอยทิ้งใบแก่ร่วงหล่นลงมาเรื่อยๆ นั่นจึงเป็นภาระในการเก็บกวาด ถ้าต้องการพื้นที่สนามหรือพื้นที่สวนที่เป็นระเบียบเรียบร้อยปราศจากใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นมา เจ้าเศรษฐีเงินหนุนก็จะผลิตใบ ให้เราได้เก็บกวาดพอสมควรประกอบกับการเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มใบหนาแน่นแบบนี้ ก็จะมีทยอยทิ้งใบให้เราได้เก็บกวาดอยู่เรื่อยๆ นี่เป็นข้อพิจารณาประกอบ แต่ด้วยความเขียวขจีของพุ่มใบและก็รวมไปถึงความสวยงามของดอกยืนยันว่าควรจะปลูกต่อไปครับ ต่อให้เราต้องเก็บกวาด แต่เรื่องของความเขียวขจีและดอกสวยงามไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ในแง่ของการนำไปใช้งานนะครับ เราจะเห็นพุ่มใบที่เขียวขจี แล้วก็รูปทรงภายนอกของทรงพุ่มนั้นจะเป็นรูปไข่ หรือไม่ก็เป็นพุ่มกลมที่มีพุ่มใบแน่นมากๆ โดยถ้าเมื่อเราพิจารณาเข้าไปในตัวของลำต้นนั้น ก็เป็นตัวลำต้นที่ตั้งตรงแข็งแรงมากๆ ตัวเปลือกมีสีน้ำตาลอมเทาเข้มๆ แต่ถ้ามีอายุมากๆแล้วมีแนวโน้มที่จะแตกเปลือกเป็นร่องลึกพอสมควร แต่ในส่วนของกิ่งอ่อนๆนั้นก็จะมีขนอ่อนๆขึ้นปกคลุมด้วย ตัวพุ่มใบที่เราเห็นแน่นเขียวขจีนั้นมาจากใบเดี่ยวขึ้นเรียงสลับบนกิ่งเป็นใบรูปหอกถึงใบรูปหอกยาว ฐานใบแหลม หรือบางใบก็อาจจะเป็นฐานใบคล้ายรูปหัวใจ ปลายใบเรียวแหลม หรือปลายใบมน ขอบใบเรียบด้านบนใบก็จะมีลักษณะสีเขียว ผิวเรียบเป็นมันเลยนะครับ เมื่อพลิกไปดูด้านใต้ของใบนั้นก็จะพบว่าจะมีสี drop ลงมาเล็กน้อย ถึงแม้เป็นต้นไม้ที่ให้พุ่มใบดก แต่ในช่วงระยะเวลาของการออกดอกก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ให้ดอกยาวมากๆเลย แต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงพฤศจิกายน หากท่านปลูกไว้หลายๆต้น เราก็จะพบว่าบางต้นให้ดอกไปแล้ว แล้วก็ร่วงหล่นจนหมดต้นไปแล้ว อีกต้นหนึ่งก็สามารถจะให้ออกดอกให้เราเห็นได้ชื่นชม หากท่านไปที่ศูนย์การค้ายูดีทาวน์อุดรธานี เราก็จะพบต้นนี้กำลังให้ดอกสวยงามมากๆเลย ทั้งๆที่ต้นที่อยู่ตรงข้ามกันเป็นต้นไม้ที่ออกดอกไปแล้ว แต่ต้นนี้ยังคงให้ดอกสีสันสวยงามเลยครับ โดยดอกที่ออกมานั้นออกดอกเป็นช่อแบบแยกแขนงนะครับ จึงทำให้ใน1ช่อดอกนั้น ก็จะอุดมไปด้วยดอกย่อยจำนวนเยอะมากๆ ช่อดอกเหล่านี้ออกทั้งตามซอกใบตามปลายกิ่ง และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือตามกิ่งของลำต้นนั้น ก็จะออกดอกออกมาจากจุดนั้นด้วย จึงทำให้ถ้าหากเรา นำเก้าอี้นำโต๊ะสนามเข้าไปวางไว้เพื่อใช้ร่มเงาของเขาในช่วงระยะเวลาที่เรานั่งพักผ่อน แล้วก็แหงนมองเข้าไปใต้ทรงพุ่มนั้น เราก็จะเห็นดอกที่สวยงาม แล้วก็สร้างความสดใสได้ดีมากๆ เพราะว่าดอกย่อยแต่ละดอกนั้นมีรูปทรงคล้ายหม้อ แล้วก็ปากดอกนั้นก็จะแฉกออกเป็นรูปดาว โดยด้านในและด้านนอกของดอกนั้น ก็มีขนอ่อนขึ้นปกคลุม แล้วก็จะมีสีแดงเรื่อๆแซมกับสีขาว ซึ่งสามารถติดผลได้ แล้วก็จะนำส่วนของผลนี้ไปเพาะขยายพันธุ์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน มือเย็นค่อนข้างจะอวยต้นนี้พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าทั้งพุ่มใบเขียวขจี แล้วก็ให้ดอกที่มีสีสันสวยงาม น้อยน้อยครั้งนักที่เราจะได้คุณสมบัติของพุ่มใบที่แน่นมากๆ ไปพร้อมๆกับการให้ดอก ก็ถูกใจหลายท่านที่ต้องการคุณสมบัติเช่นนี้นะครับ อย่างไรก็ตาม การนำมาปลูกนั้นควรจะต้องพิจารณา 2 เรื่องแรกๆก่อนเลยนะครับ ในการที่จะนำมาปลูก 1 ตัวพื้นที่ต้องมีขนาดใหญ่โตพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากเป็นต้นไม้พุ่มขนาดกลาง นั่นหมายความว่านอกจากจะสูงขึ้นไปได้ถึง 15 เมตรแล้ว พุ่มก็กว้างมากๆเลยนะครับ อย่างน้อยต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก 10 เมตร ด้วยเหตุนี้หากเรานำไปปลูกในบ้านเรือนก็ควรจะมีพื้นที่กว้างอย่างน้อย 10 คูณ 10 เมตรขึ้นไป จะทำให้ได้รูปทรงของต้นที่สวยงามเต็มที่ อย่างไรก็ตามถ้าหากท่านจะปลูกควบคุมทรงพุ่มเขาไว้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่จะทำให้ศักยภาพของเขาดูด้อยลงไปสักนิดนะครับ นอกจากนี้แล้วเรื่องที่2ต้องพิจารณาเลยก็คือ ต้องการได้พื้นที่แสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุด จะทำให้อัตราการเจริญเติบโตดีมากๆ อย่างไรก็ตามก็สามารถจะย่อหย่อนลงมาจากที่เราเห็นจากกรณีนี้นะครับ ก็คือมีอาคารที่บดบังแสงแดดบางช่วงระยะเวลา ก็จะทำให้เขาได้รับแสงย่อหย่อนลงมาประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงต่อวัน แบบนี้ก็ปลูกได้ แล้วก็ได้รูปทรงของการเจริญเติบโตที่สวยงามเติบโตเต็มที่แบบนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องของการปรุงดินก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดใช้ดินเดิมนั่นแหละในพื้นที่นะครับ ก็คือนำดินเดิมขึ้นมา1ส่วน แล้วก็ปรุงเข้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย อย่างไรก็ตามสำหรับท่านที่ปลูกไซส์ขนาดใหญ่มากๆ การปักค้ำยันไว้เป็นดีที่สุดนะครับสำหรับการปักค้ำยันพิเศษสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มใบแน่นมากๆ การปักค้ำยันไว้ควรจะเกิน1ปี 2 ปี 3 ปี ถ้าค้ำยันได้ค้ำยันต่อเนื่องไปเลยนะครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่า ตัวเขาเองนั้นมีพุ่มใบที่แน่นมาก เมื่อลมเข้ามาปะทะ ก็จะทำให้รับลมได้มากๆ แล้วมีโอกาสที่รากที่กำลังเดินดีอยู่นั้น จะถูกถอนขึ้นมาเป็นไปได้มากเลย และสร้างความเสียหายให้กับอาคาร ด้วยเหตุนี้ปักค้ำยันมากกว่า 1 ปีเป็นดีที่สุดเลยนะครับสำหรับการให้น้ำแนะนำเลยว่าให้น้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งดูจากพุ่มใบของเขาสิครับมีจำนวนใบเยอะมากๆต้องการน้ำเข้าไปสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะกิจกรรมสังเคราะห์ด้วยแสงการได้รับน้ำอย่างเพียงพอเป็นเรื่องที่ดีเลยแล้วก็รวมไปถึงในช่วงฤดูแล้งซึ่งมีอากาศร้อนแห้งแล้งมากๆถ้าสามารถทำให้เขาได้รับน้ำมากกว่า1ครั้งต่อวันเป็น2ครั้งต่อวันทำให้อัตราการเจริญเติบโตของเขาต่อเนื่องต่อไปได้ดีมากๆเลย สำหรับการให้ปุ๋ยโดยปกติแล้วอาจจะไม่จำเป็นจะต้องให้ปุ๋ยเป็นประจำก็ได้แต่ถ้าท่านมีเวลาแล้วมีการปลูกต้นไม้ใต้รอบๆโคนต้นเขาด้วยการให้ปุ๋ยคอกอย่างสม่ำเสมอในทุกๆ15วันแบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งไม้พุ่มที่อยู่ใต้โคนต้นด้วยแล้วก็ทำให้โครงสร้างของดินดีรวมไปถึงมีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าเศรษฐีเงินหนุนหรือเงินหนุนของเราด้วยแต่ถ้าท่านไม่ได้ ปลูกต้นไม้ภายใต้โคนต้นของเขาการให้ปุ๋ยคอก ในทุกๆ 2-3 เดือนแบบนี้ก็ช่วยให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็มีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของเงินหนุนนะครับสำหรับเรื่องโรคและแมลงเราก็จะพบว่าการถูกเข้าทำลายได้มากๆเลยก็คือการถูกกัดกินโดยแมลงปักกัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนอนผีเสื้อตั๊กแตนต่างๆเหล่านี้แต่ด้วยปริมาณใบเยอะมากๆเลยนะครับก็ไม่ต้องกังวลว่าจะสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐีเงินหนุนได้เพราะว่าปริมาณใบเยอะนั่นเองแต่ถ้าในช่วงระยะแรกๆที่เรายังมีปริมาณใบน้อยอยู่และมีการถูกเข้าทำลายโดยแมลงปักกัดต่างๆเหล่านี้ถ้าเป็นตั๊กแตนก็แนะนำให้ใช้เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นนะครับในช่วงระยะเวลาเย็นๆและถ้าเป็นหนอนที่ถูกเข้าทำลายปริมาณมากๆก็แนะนำให้ใช้ไลนิ่ง จัดการกับแมลงปากกัดต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่เลยนะครับรวมไปถึงการปลูกในช่วงฤดูฝนหากมีการเข้าทำลายโดยเชื้อราต่างๆที่ทำให้เกิดอาการใบจุดใบไหม้ก็แนะนำให้ใช้ไตรซานในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเช่นเดียวกันนอกจากนี้แล้วเรื่องของการตัดแต่งกิ่งก็เป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่าหลายท่านปลูกเศรษฐีเงินหนุนเป็นเพราะว่าต้องการทรงพุ่มที่ได้ร่มเงาและต้องการเข้าไปใช้พื้นที่ภายใต้ร่มเงาต่างๆเหล่านั้นการตัดแต่งกิ่งให้เปลาโดยตัดแต่งกิ่งที่อยู่ชิดดินหรืออยู่ในระยะที่เราเดินไปแล้วก็จะไประหัว ในการเดินเข้าไปใช้งานแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยแล้วก็รวมไปถึงกิ่งต่างๆที่เติบโตขึ้นแล้วก็ชี้แทงเข้าไปในทรงพุ่มทำให้เกิดการสะสมโรคและแมลงได้โดยง่ายแนะนำให้ตัดแต่งกิ่งเหล่านั้นออกนะครับแล้วก็รวมไปถึงการตัดแต่งกิ่งในระยะที่พ้นไปจากทรงพุ่มไปเกินแนวที่เราต้องการแบบนี้ก็สามารถตัดแต่งออกได้เช่นเดียวกันครับท่านที่มีพื้นที่สวนข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านที่มีขนาดใหญ่โตและรับแสงแดดเต็มวัน มือเย็นเชียร์เต็มที่เลยนะครับสำหรับเศรษฐีเงินหนุนทั้งพุ่มใบแน่นเขียวขจี แล้วการได้เข้าไปนั่งในพื้นที่ใต้ร่มเงาของเงินหนุน แล้วมองขึ้นไปเห็นช่อดอกที่เต็มไปด้วยสีขาวอมชมพูแบบนี้ สวยสดงดงามมากๆ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เชียร์มากๆ ให้ได้ปลูกกันนะครับ แต่ถ้าหลายท่านมีพื้นที่ขนาดเล็ก แล้วก็ ไม่ได้รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้ไม่เชียร์นะครับ เราอาศัยการไปชื่นชม ต้นที่ปลูกไว้ตามที่ต่างๆ ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้เห็นต้นที่ให้ดอกสวยงามนั่นเอง หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง แล้วตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของเรา เป็นอันตรายต่อตัวเรา เป็นอันตรายต่อลูกและสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับ เมื่อเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ปฏิปักษ์กับโรคและแมลงศัตรูพืชจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งสามารถจัดการกับโรคและแมลงต่างๆ เหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่ แต่ที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้เราเป็นกังวลต่อระบบสิ่งแวดล้อมภายในสวนของเรา และแน่นอนครับจะไม่เป็นอันตรายกับตัวเราลูกของเรา แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราด้วย หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็รวมไปถึง Facebook ของ Apply Chem ประเทศไทย นอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยและสั่งซื้อกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ มีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับแต่ตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและไปเข็มประเทศไทยไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ สำหรับท่านที่ปลูกเงินหนุนแล้วไม่เจริญเติบโตดี ลองตรวจสอบ 2 เรื่องนะครับ 1 ก็คือได้รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่อาจจะมีร่มเงาที่บดบังเขาอยู่ เป็นไปได้ก็ลองสางกิ่งไม้ต่างๆ ที่ทับทาบทาอยู่ทำให้ได้รับแสงน้อยออกบ้าง จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแน่นอน เรื่องที่2ครับตรวจตราผิวดินว่ามีน้ำท่วมขังชื้นแฉะหรือไม่ถ้าเป็นไปได้ให้แก้ไขโดยการยกต้นขึ้นมาโดยพูนเนินดินให้สูงขึ้นทำให้ต้นเงินหนุนไม่ปลูกในน้ำท่วมขังชื้นแฉะแบบนี้จะทำให้อัตราการเจริญเติบโตดีขึ้นแน่นอนครับลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ